I have a knot. I have P V C. Ah, micrometer.
หาความหนาของอันนี้หรอ ทำยังไง ไม่ใช่สิหรือว่าอย่างนี้ ไม่ได้ ยังไงอ่ะอย่างนี้ อืมทำยังไงดีอ่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
วัดอันนี้กับ
กับบรรทัดนี้นะ
ใช่
จริง
จริง
มันวัดหนุ่มมันวัดไม่ได้ไหมอ่ะเพราะว่านี้อ่ะไอ้นี่มันโค้งไอ้นี่เส้นเส้นนี้มันโค้งอยู่บรรทัดมันตรงแล้วมันจะเป๊ะได้ไงอ่ะ
ก็มันมีแค่ไม้บรรทัดอะไม่รู้ใช้อะไร
เออมันมีแค่บรรทัดอ๋อรู้มาว่ามันมีเออไมโครมิเตอร์ด้วยไหมรู้สึกว่าตอนเรียนเรียนตอนม สี่ มีไมโครมิเตอร์ใช้วัดแบบอะไรแบบนี้ได้ด้วยอะ
จริงเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ นี่ไงไมโครมิเตอร์มันเป็นแบบนี้ เวลาวัดนั้นเราก็จะใช้
อืม
เออใช้ที่เราจะวัดเนี่ยตั้งเข้าไปที่ช่องตรงนี้ แล้วก็หมุนสเกลไปให้มันแน่นแล้วก็อ่านค่าที่สเกลตรงนี้ เออตรงเนี้ยมันจะให้เราวัดได้ได้ค่าของขนาดของวัตถุเนี่ยที่ละเอียดมากขึ้นเพราะว่ามันมีทั้งสเกลที่เลื่อนซึ่งเหมือนกับมันจะเป็นสเกลที่ละเอียดนะทำให้เราสามารถรู้เอ่อปริมาณที่มันน้อยกว่ามิลลิเมตรได้อืมตรงนี้มันก็จะละเอียดมากขึ้น
อืมแล้ว
ใช้นี่ดีกว่านะ
ไม่ดี
ไม่ดียังไงอ่ะ
ก็แค่วัดอันนี้แล้วต้องไปเอาจากห้องแลบมาขอก็ยากไม่รู้ให้กี่วัน ไม่ได้อะไม่ดี
อืมลำบากเนาะ
ลำบากมากเลย
มันควรสร้างเองดีกว่า
สร้างเองเหรอ
ใช่สร้างเองให้มันวัดได้เหมือนในเหมือนในนี้นี่
สร้างไม่ได้
สร้างได้
ไม่ได้
นี่สร้างเองเหมือนกันสร้างได้อยู่คล้ายกันไหม หมุนได้เหมือนกันนี่นี่นี่ตืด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 
จริง อ๋อ
อืมมันก็ได้เหมือนกันมีสเกลเหมือนกันละเอียดกับนิ่ง
สร้างได้
ใช่สร้างได้ลองวัดดู
วัดก็ได้ ประดิษฐ์ยังไง มันทำยังไง แล้วทำเองได้ยังไง
อืม
อืม
นี่ยังสงสัยไม่หยุดอีกเลยยังไม่เสร็จอีก
ใช่
สงสัยว่าอะไร
นี่ไงมันทำจากอะไร
นี่มาดูนะวิธีการทำดูอุปกรณ์ก่อนหนึ่งก็คือที่เราจะเห็นชัดก็คือเหล็กรูปตัว U หรือสกรูรูปตัว U สองคือน็อต น็อตมันจะมี สองที่ก็คือตรงนี้อันที่หนึ่งแล้วก็ข้างในเนี่ยอันที่สองนี่
อืม
เออสามก็คือท่อ พี วี ซี สี่คือท่อพลาสติก แล้วก็สุดท้ายคือไอสกรูที่มีเกลียวเต็ม ทีนี้วิธีการทำของเราก็คืออย่างแรกเอาน็อตตัวที่หนึ่งตรึงไว้กับปลายด้านหนึ่งของเหล็กตัวยูนี้เพื่อให้มันแน่น
อือฮึ
ทำไมมันต้องแน่น เพื่อเวลาเราหมุนมันจะเป็นจุดที่สกรูเกลียวเนี่ยสัมผัสกับไอ้น็อตตัวนี้ แล้วมันก็จะเป็นจุดที่สัมผัสที่เราสามารถวางอุปกรณ์ แล้วก็ดูตำแหน่งสุดท้ายของสเกลได้ ใช่ ก็คือสเกลจะเริ่มที่ศูนย์ก็คือหน้าตำแหน่งตรงนี้แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆสเกลก็จะเพิ่มขึ้น
อือฮึ
สองคือไอ้น็อตตัวที่สอง ตรงนี้เชื่อมกับปลายอันที่สอง แต่ว่าการเชื่อมของน็อตตัวที่สองกับปลายอันที่สองเหล็กของเหล็กตัวยูตรงนี้เราต้องเชื่อมในแนวเดียวกับแนวให้เชื่อมในตรงรูเนี่ยให้เออสกรูนี่ผ่านเข้าไปได้ เข้าใจใช่ไหมผ่านเข้าไปได้ เพราะว่าทำไมมันต้องเชื่อมในนี้ทำไมไม่เชื่อมในแนวเดียวกัน เพราะว่าเราจะให้สกรูมันผ่านเข้าไปในนี้ แล้วก็สกรูก็จะหมุนได้ สามคือ แสดงว่าตรงนี้สกรูเข้าไปแล้ว สกรูก็อยู่ตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ทีนี้เอาท่อ พี วี ซี เนี่ย เออครอบครอบตรง ตรงน็อตตรงนี้ เพื่อให้มัน สามารถที่จะวางให้เขียนสเกล สเกลตรงนี้ได้ การการการตั้งท่อ พี วี ซี เนี่ยก็ทำให้เราสามารถเขียนสเกลตรงนี้ได้ และสี่ก็คือครอบ เอ่อขวด บนท่อ พี วี ซี อีกทีนึง แต่ว่าขวดนี้ต้องมีความกว้างของปากเนี่ยที่สามารถครอบท่อ พี วี ซี ได้ เพื่อให้สามารถที่จะหมุน เอ่อหมุนหมุน ขวดนี้บนท่อ พี วี ซี ได้ แล้วก็สามารถที่จะเขียนสเกล ละเอียดหรือสเกลที่สเกลเวอร์เนียร์ที่เคลื่อนที่เนี่ยบนพลาสติกนี้ได้ แค่นี้เอง อืมมันแล้วมันก็วัดได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องไปคำนวณอันนี้อีกทีนึงตามตามแต่วัสดุของเราที่เราใช้นะ มันจะมันจะต่างจากของจริงนิดนึงของจริงอาจจะดู ต่างกันหน่อย แต่ว่านี่ไม่เป็นไรเราประดิษฐ์เองได้อยู่วัดได้เหมือนกัน อืมแค่นั้นแหละ
มันไว้ทำอะไร
มันไว้วัดของ
วัดของอืมวัดยังไง
ก็มันจะมีสองสเกล อันแรกก็คือสเกลเล็ก แล้วก็สเกลใหญ่ ในทางวิทยาศาสตร์สเกลเล็กก็คือสเกลเวอร์เนียร์ สเกลใหญ่ก็คือสเกลหลัก
สเกลเวอร์เนียร์กับสเกลหลัก
ใช่
แล้วมันดูยังไงอะสเกลนี้
ก็ถ้าเราจะวัดของเนี่ย เราอยากจะรู้ความยาวของของ เราก็เอาสเกลเวอร์เนียร์คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วค่อยมาบวกกับสเกลหลัก
เดี๋ยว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 ขออีกรอบ
เอาอย่างนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม เส้นตรงตรงนี้เห็นไหม
อืม
แล้วสมมุติว่าเราใส่วัตถุแล้ว สเกลหลักเราอ่านได้ ห้า
อืม
ส่วนสเกลเวอร์เนียร์เนี่ย มันจะเป็นเส้นที่ตรงกับเส้นเริ่มต้น นั่นก็คือเส้นขีดที่ ยี่สิบ ยี่สิบคูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้
ศูนย์จุดสี่
ถูกต้อง แล้ว ศูนย์จุดสี่ บวกกับอีก ห้า ได้เท่าไหร่
ห้าจุดสี่
หน่วยคืออะไร
มิลลิเมตร
ถูกต้อง นั่นก็คือความยาวของวัตถุนั่นเอง
อืม อืมแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เอง
อืมง่ายมาก แล้วไมโครมิเตอร์เนี่ยค่ามันที่เราได้จะตรงจริงเหรอ
รู้จักค่าความคลาดเคลื่อนไหม
ค่าความคลาดเคลื่อนเหรอ
ใช่ เครื่องมือทุกเครื่องมือจะมีค่าความคลาดเคลื่อน และเครื่องมือนี้มีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ใช่
โอ้เจ๋งอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไมโครมิเตอร์ของเรา ของดีของเด่น ขณะนี้ทำเสร็จแล้วทำมือ
ทำเอง
ทำเองนะคะ เราพวกเราระดับชั้นม ห้า นะคะ สามารถทำเองได้ในขนาดนี้ สุดยอดจริงๆรายวิชาวิเอ่อ
รายวิชาอะไรนะคะ ปฏิบัติการทาง physics
ใช่ค่ะ ปฏิบัติการทาง physics ของอาจารย์สุดที่รักของเรานะคะ อาจารย์
ด็อกเตอร์ออริเช่
ดรอริเช่นะคะ
inbox ได้
inbox เลยค่ะเขาต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่อาจารย์ช่วยแนะนำพวกเราได้ทำอุปกรณ์ดีๆแบบนี้ให้สังคมได้รับรู้
อืม ใช่
ว่าเออเราก็ทำเองได้เนาะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อจากไหน
ไม่ต้องไป ใช่ไม่ต้องไปยืมห้องแลบอะไร
แล้วก็ไม่จำเป็นยืมห้องแลบวุ่นวาย
อืม
ค่ะ
แล้วเออไอเนี้ยน็อตของเราเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่
โอ้ต้นทุนมันเหรอคะนี่ชิ้นนี้ชิ้นยาวนี้ไม่เกินสามสิบบาทส่วนท่อรูปตัวยูเอ้ยโทษค่ะน็อตรูปตัวยูรูปนี้
ไม่เกินสี่สิบ
ไม่เกินสี่สิบบาทแล้วแต่ร้านค้าค่ะบางร้านอาจจะขายแพงกว่านั้นแต่ก็ไม่เกินสี่สิบบาทแน่นอนท่อนี้คุณสามารถหาได้ทำเอ่อทั่วไปนะคะที่บ้านคุณก็ต้องมีจริงไหม
ถ้าไม่มีก็ทุบท่อประปาทิ้งได้ฮะ
ทุบท่อประปาทิ้งได้นะคะสุดท้ายขวดค่ะขวดท่อขวดยาขวดอะไรต่างๆขวดอะไรเศษเหลือมีมากเต็มมากเอ่อมี
เต็มบ้านเต็มเมือง
เต็มมากเต็มมือนะคะเพราะฉะนั้นราคาทั้งหมดนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะถ้าเทียบกับของจริงแล้ว
หลักพัน
หลักพันนะคะเราทำเองได้
ง่ายมาก
ง่ายมากจริงๆ
ดี
อืมแล้วก็เราก็ต้องเอ่อ
คลิปเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของ
มาถึง ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาถึงตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ขอไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนแต่ก็ขอบคุณมากนะคะแต่สุดท้ายนี้ถ้าจะให้มันเอ่อยังไงคะคุณยาดา
ถ้าอยากให้ส่งไปให้มวลมนุษยชาติทั่วโลกได้รับรู้นะคะ
ใช่ค่ะสิ่งนี้นะคะมนุษยชาติควรรับรู้ว่าเราทำได้ง่ายๆค่ะกดไลค์และกดแชร์ค่ะกดไลค์และกดแชร์ไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีไม่ได้ส่งผลถึงสังคมได้รับรู้นะคะยังส่งผลถึงคะแนนของพวกเราค่ะคะแนนพวกเราก็สำคัญอย่างมากนะคะอย่างน้อยก็ช่วยๆกันหน่อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ใจเขาใจเรา
สองคลิกค่ะไลค์แชร์
สองคลิกอะ ไลค์แชร์
ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ